พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมนต์ Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำโองการพระอาทิตย์มากล่าวให้ท่านได้ฟังกันนะครับ โองการพระอาทิตย์เนี่ยก็จะมีบันทึกเอาไว้ในคัมภีร์มหาเวทนะครับ เป็นโองการที่น่าจดน่าจำแล้วก็น่านำไปใช้มากเลยนะครับสำหรับโองการพระอาทิตย์เนี่ยจะมีฤทธานุภาพในการใช้ยังไงเนี่ยเชิญท่านรับฟังกันได้เลยนะครับ โองการพระอาทิตย์ สหัสสรังสี สหัสเตโช ขอเดชะพระสุริยะเทวราชทรงฤทธิ์มหิทธิมหาศักดาอันเลิศแล้ว ทรงสหัสสรังสีผ่องแผ้วส่องสกลโลกธาตุทุกแหล่งล่า ขอให้กายปีศาจอย่าให้ทนทานอยู่ได้ สัตตะผาผะระตุให้ศีรษะและหัวใจแตกทำลายได้เจ็ดภาค โอมนะมหาพุทธจักร พัดเอาดวงจิต โอมมะคือจักรหักสง่าฆ่าสิงหนาฏให้พ่ายแพ้อำนาจกูอยู่ไม่ได้ โอมพระคือมหาปลัยจักรหักสมุทรให้ร้อนเป็นเพลิงกาฬ ไล่ประหารเหล่าปีศาจทั้งหลาย ทั่วไพร่และนายให้แตกกระจาย ให้พ่ายพังชิบหาย โอมทะคือมหาจักรนารายณ์อันพัดพ้นฤทธิ์ดังเพลิงไกลกันไล่ล้างศัตรูสู้กูไม่ได้จงประไลด้วยศาสตราอนิจจาวัตสังขาราอนัตตาสวาหะ โอมเชยยะเชยยะอะไรกับนายมึงชื่อว่ามหาละลายมหาละลายใจนายมึงอย่าคิดร้ายแก่มนุษย์นายมึงเกิดเอากำเนิดเป็นผี มึงมีแต่จิตไม่มีใจ จงละลายปะไล โอม สุดสุด โสมโสม มึงไม่มีโฉม ไม่มีร่างละลาย ทั้งบึงบางแลแม่น้ำ อันพึงไหลละลาย ทั้งลมแลไฟละลาย ทั้งคนร้ายศัตรูละลาย ทั้งคุณครูฤาษีมุนี ละลายทั้งฝูงผีอันกล้าแข็งแรง มนต์ดลคุณคนคุณผี ละลายทั้งบาลีแลคาถา ละลายทั้งว่านยามะกรูดส้มป่อย ละลายทั้งรูป ละลายทั้งรอยแลเลขยันต์ ละลายทั้งพิภพ จบทั้งพระสุธา ละลายทั้งถ้ำแลพระคูหา ละลายมหาราชปักษีปักษา ตาเนื้อนกผกผันอันร้ายราวี ละลายทั้งคชสีห์แลราชสีห์ ทั้งกรุงพาลี กินรี กินนร ละลายทั้งนามกร อันเกิดมาตามบัญชาแก่กู อย่าให้สู้พระเวทได้ โอมกระทบใจบน กระทบมนต์แลอาถรรพ์ เดือนแลตะวัน ปากแลตา รูปแตกดับ บอด พุงแลไส้หัวใจ คนร้ายศัตรู โอมหะยะยังมุขัง สัมปติตา สัพเพยักขาปลายันติ สหัสสรังสี สหัสสเตโช ขอเดชะพระสุริยะเทวราชทรงฤทธิ์ มหิทธิมหาศักดาอันเลิศแล้ว ทรงสหัสสรังสีผ่องแผ้ว ส่องสกลโลกธาตุทุกแหล่งหล้า ขอให้กายปีศาจอย่าให้ทนทานอยู่ได้ สัตตะผาผะระตุ ให้ศีรษะและหัวใจแตกทำลายได้เจ็ดภาค โอม นะมหาพุทธจักร พัดเอาดวงจิต โอมมะ คือจักรหักสง่า ฆ่าสิงหนาท ให้พ่ายแพ้อำนาจกูอยู่มิได้ โอมพะคือมหาปลัยจักร หักสมุทรให้ร้อนเป็นเพลิงกาฬ ไล่ประหารเหล่าปีศาจทั้งหลาย ทั่วไพร่และนายให้แตกกระจาย ให้พ่ายพังชิบหาย โอมทะ คือมหาจักรนารายณ์ อันพัดพ้นฤทธิ์ดังเพลิงประลัยกัลป์ ไล่ล้างศัตรูสู้กูมิได้ จงประลัยด้วยศาสตรา อนิจจา วัตสังขารา อนัตตา สวาหะ โอมเชยยะเชยยะ อะไรกับนายมึงชื่อว่ามหาละลายมหาละลายใจนายมึงอย่าคิดร้ายแก่มนุษย์นายมึงเกิดเอากำเนิดเป็นผีมึงมีแต่จิตไม่มีใจจงละลายปะไลโอมสุดสุดโสมโสมมึงไม่มีโฉมไม่มีร่างละลายทั้งบึงบางแลแม่น้ำอันพึงไหลละลายทั้งลมแลไฟละลายทั้งคนร้ายศัตรูละลายทั้งคุณครูฤาษีมุนีละลายทั้งฝูงผีอันกล้าแข็งแรงมนต์ดลคุณคนคุณผีละลายทั้งบาลีแลคาถาละลายทั้งว่านยามะกรูดส้มปล่อยละลายทั้งรูปละลายทั้งรอยแลเลขยันต์ละลายทั้งพิภพจบทั้งพระสุธาละลายทั้งถ้ำและพระคูหา ละลายมหาราชปักสีปักษา ตาเนื้อนกผกผันอันร้ายลาวีละลายทั้งคชสีและราชสีทั้งกรุงพาลีกินรีกินนอนละลายทั้งนามกรอันเกิดมาตามบัญชาแก่กู อย่าให้สู้พระเวทได้โอมกระทบใจบนกระทบมนแลอาถรรพ์เดือนแลตะวัน ปากแลตารูปแตกดับบอดพุงแลไส้หัวใจ คนร้ายศัตรูโอมหยะยังมุขังสัมปติตาสัพเพ ยักขาปลายันติ สหัสสรังสีสหัสเตโช ขอเดชะพระสุริยะเทวราชทรงฤทธิ์มหิทธิมหาศักดาอันเลิศแล้วทรงสหัสสรังสีผ่องแผ้วส่องสกลโลกธาตุทุกแหล่งล่าขอให้กายปีศาจอย่าให้ทนทานอยู่ได้สัตตะผาผะระตุให้ศีรษะและหัวใจแตกทำลายได้เจ็ดภาคโอมนะมหาพุทธจักร พัดเอาดวงจิตโอมมะคือจักรหักสง่าฆ่าสิงหนาฏให้พ่ายแพ้อำนาจกูอยู่ไม่ได้โอมพระคือมหาปลัยจักรหักสมุทรให้ร้อนเป็นเพลิงกาฬไล่ประหารเหล่าปีศาจทั้งหลายทั่วไพร่และนายให้แตกกระจาย ให้พ่ายพังชิบหาย โอมทะ คือมหาจักรนารายณ์ อันพัดพ้นฤทธิ์ดังเพลิงไพลกัน ไล่ล้างศัตรูสู้กูมิได้ จงประลัยด้วยศาสตรา อนิจจา วัตสังขารา อนัตตา สวาหะ โอม เชยยะ เชยยะ ประลัยกัป นายมึงชื่อว่ามหาละลาย มหาละลาย ใจนายมึงอย่าคิดร้ายแก่มนุษย์ นายมึงเกิดเอากำเนิดเป็นผี มึงมีแต่จิตไม่มีใจ จงละลายประลัย โอม สุดสุด โสมโสม มึงไม่มีโฉม ไม่มีร่างละลาย ทั้งบึงบางแลแม่น้ำอันพึงไหลละลาย ทั้งลมแลไฟละลาย ทั้งคนร้ายศัตรูละลาย ทั้งคุณครูฤาษีมุนี ละลายทั้งฝูงผีอันกล้าแข็งแรง มนต์ดลคุณคนคุณผี ละลายทั้งบาลีแลคาถา ละลายทั้งว่านยามะกรูดส้มป่อย ละลายทั้งรูป ละลายทั้งรอยแลเลขยันต์ ละลายทั้งพิภพ จบทั้งพระสุธา ละลายทั้งถ้ำแลพระคูหา ละลายมหาราชปักษีปักษา ตาเนื้อนกผกผันอันร้ายราวี ละลายทั้งคชสีห์แลราชสีห์ ทั้งกรุงพาลี กินรี กินนร ละลายทั้งนามกร อันเกิดมาตามบัญชาแก่กู อย่าให้สู้พระเวทได้ โอมกระทบใจบน กระทบมนต์แลอาถรรพ์ เดือนแลตะวัน ปากแลตา รูปแตกดับ บอด พุงแลไส้หัวใจ คนร้ายศัตรู โอมหะยะยัง มุขัง สัมปติตา สัพเพ ยักขา ปลายันติ โองการพระอาทิตย์นี้ ท่านให้ทำน้ำมนต์แก้คุณคน คุณไสย คุณผี และทำเป็นน้ำสะเดาะเมื่อเวลาคลอดบุตรก็ได้ แก้การกระทำย่ำยีทั้งปวง เช่น ถูกฝังลูกฝังลอยในป่าช้า หรือหนทางสามแพร่ง ถูกเสน่ห์ยาแฝดต่างๆ นานาก็แก้ได้ ถูกผีเข้าเจ้าสิงก็แก้ได้ดีนักแล อย่าได้สนเท่ห์เลย และนี่แหละครับก็คือโองการพระอาทิตย์ที่มีอานุภาพเนี่ยสามารถที่จะทำน้ำมนต์ได้หรือว่า ทำ สะเดาะ ต่างๆได้นะครับ ก็เป็น โองการที่น่าจดน่าจำแล้วก็น่าศึกษากัน มากอยู่เหมือนกันนะครับ โองการนี้ก็คือเป็นโองการของครูบาอาจารย์ยุคเก่าก่อนนะครับ ที่ท่านได้รจนาเอาไว้นะครับ แล้วก็ใช้กันมากในยุคเก่าก่อนนะครับ ส่วนปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครได้ใช้กันแล้วนะครับสำหรับโองการต่างๆเนี่ยส่วนมากโองการประเภทนี้ก็จะใช้ สำหรับผู้ที่ถูกกระทำย่ำยีนะครับทำน้ำมนต์อาบรดเนี่ยครับก็จะหายดีเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ โบราณอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์ในยุคเก่าก่อนเนี่ยท่านก็มีความเมตตาบันทึกให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนได้ศึกษากันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ